ด้านกรมอนามัยนะคะก็แนะแนวทางสำหรับศูนย์เด็กเล็กตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีโดยไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่ภายในของศูนย์เด็กเล็กค่ะ กรมอนามัยเปิดเผยว่าในช่วงการผ่อนปรนตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ถึงแม้สถานการณ์ของโรคจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ประชาชนควรต้องป้องกันตนเองโดยสวมหน้ากากทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านและเว้นระยะห่างอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานศึกษาและศูนย์เด็กเล็กที่มีเด็กเล็กต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ซึ่งการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดศูนย์เด็กเล็กก็ควรมีการกำหนดจุดรับส่งเข้าออกเฉพาะจุดเท่านั้นนะคะ และไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาภายในศูนย์เด็กเล็ก ซึ่งจะต้องมีจุดคัดกรองวัดไข้ จุดล้างมือล้างเท้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเด็ก รวมทั้งเตรียมการทำความสะอาดสถานที่อุปกรณ์ และยานพาหนะรับส่งเด็กด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ควรจะมีการกำหนดพื้นที่เว้นระยะห่าง อย่างเช่นการทำกิจกรรม การจัดพื้นที่นอน การรับประทานอาหาร ในส่วนของครูผู้ดูแลเด็กนะคะ ก็ควรมีการทำความสะอาดร่างกายก่อนปฏิบัติงาน และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่กับเด็ก หากมีอาการเจ็บป่วยให้หยุดงานและพบแพทย์ทันทีค่ะ
โดยศูนย์เด็กเล็กมีการคัดกรองเด็กก่อนเข้าศูนย์และรับส่งเด็กโดยเว้นระยะห่างให้เด็กล้างมือด้วยน้ำสบู่ล้างเท้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างอ่อนและเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าให้กับเด็กในส่วนของการจัดกิจกรรมกลางแจ้งได้มีการผลัดเปลี่ยนแต่ละห้องสลับกันเล่นสำหรับกิจกรรมในห้องเรียนนะคะจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 5-6 คนเพื่อลดจำนวนเด็กลดการสัมผัสใกล้ชิดกันรวมทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารจะให้เด็กล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งจัดที่นั่งรับประทานอาหารแบบเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร รวมทั้งให้มีการจัดที่นอนให้เด็กโดยเว้นระยะห่างระหว่างกันและทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องนอนของเล่นทุกวันค่ะนอกจากนี้ก็ยังได้มีการทำความสะอาดสถานที่ที่เด็กสัมผัสบ่อยๆเช่นบริเวณราวบันไดลูกบิดประตูทุก 1-2 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ